ดูสิเพราะนางคณิกาตัวดีทำให้พวกเราภัททวัคคีย์ทั้ง30คนต้องมาลำบากเดินบุกบั่นเข้ามาถึงไร่ฝ้ายเนี่ย
ก็นั่นนะสิมาลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายในกลุ่มเราไปซะได้ ถ้าตามหาเจอแล้วก็
โอ้นั่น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 มีนักบวชนั่งอยู่ใต้ร่มไม้ตรงโน้นน่ะ เราไปถามดูกันเถอะเผื่อจะเห็นนางคณิกาผ่านไปบ้าง
ท่านนักบวช ท่านนั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นนางคณิกาใส่ชุดเขียวๆผ่านมาบ้างหรือเปล่า
นางลักขโมยเสื้อผ้ากับเครื่องประดับของสหายพวกข้าพเจ้าไปก็เลยพากันออกตามหายังไม่เจอสักที
ภัททวคี พวกท่านจะพึงแสวงหาหญิงนั้น หรือจะแสวงหาตนดีกว่า
ข้าพเจ้าสมควรแสวงหาตนจะดีกว่า
ถ้าเช่นนั้น เราจะแสดงธรรมให้ฟัง ผู้มีปัญญาสลัดตนออกจากความลุ่มหลง ความหมกมุ่นในกามคุณห้า ด้วยเห็นว่าการแสวงหาความสุขในช่วงเวลาอันน้อยนั้นคือการข้องเกี่ยวลุ่มหลง ผูกพัน เปรียบดังปลาติดเบ็ด ย่อมมีความทุกข์ดิ้นรนอยู่ ภัททวคี พวกเธอได้บวชเป็นภิกษุ ในพระพุทธศาสนาแล้ว จงแยกย้ายกันจาริกไป ประกาศพระศาสนา นำพระธรรมอันประเสริฐ ไปเผยแผ่ เพื่อประโยชน์สุขอันแท้จริงแก่มหาชนต่อไปเถิด
ท่านนักบวช เหตุใดท่านถึงได้เข้ามาในเขตอาสมของเรา
ท่านอุรุเวลกัสสปะ เราจะมาขอท่านพักอาศัยที่นี่
เราถือลัทธิบูชาไฟ ส่วนนักบวชคนนี้แตกต่างไปจากลัทธิของเรา เรื่องอะไร จะให้มาพักอาศัยอยู่กับเราล่ะ ตอนนี้ที่เนี่ยไม่มีสถานที่ว่างให้พักอาศัยหรอก ท่านไปหาที่พักที่อื่นเถอะ แต่เราขอเตือนท่าน ว่าท่านอาจจะต้องเดินทางไกลออกไปมากหน่อย เพราะตลอดริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราย่านนี้ เป็นถิ่นที่อยู่ของพวกเราชฎิลสามพี่น้อง บริเวณนี้เป็นอาสมของเรา อุรุเวลกัสสปะ มีบริวาร500 คน ริมฝั่งคุ้งแม่น้ำถัดไป เป็นที่อยู่ของน้องคนกลางของเรา มีชื่อว่านาทีกัสสปะ มีบริวาร300 คน ถัดต่อไปอีกเป็นน้องสุดท้องมีชื่อว่าขยากัสสปะ มีบริวาร200 คน แต่ละที่ล้วนมีคนอยู่เต็มหมดแล้ว
แต่เรายังพอเห็นสถานที่ว่างอีกแห่งหนึ่ง
ที่ไหนเหรอ
ในโรงบูชาไฟของท่าน ท่านจงอนุญาตให้เราพักที่นั่นด้วยเถิด
ท่านนักบวช ถ้าท่านจะพักในโรงบูชาไฟของเรา เราก็ไม่รังเกียจหรอก แต่ขอบอกให้รู้ไว้ก่อนนะว่า ในนั้นน่ะมีพญานาคดุร้ายแถมยังมีพิษมากซะด้วยสิ เราเกรงว่าท่านจะได้รับอันตรายเอาชีวิตไปทิ้งซะเปล่าๆ
ท่านอุรุเวลกัสสปะ พญานาคนั่นคงไม่เบียดเบียนเราหรอก ขอเพียงท่านอนุญาตให้เราพักอาศัยก็พอแล้ว
งั้นก็ขอให้ท่านพักผ่อนตามสบายเถอะท่านนักบวช ป่านเนี่ยนักบวชนั่นคงถูกไฟพญานาคมอดไหม้ไปแล้ว นักบวชผู้นี้มีฤทธิ์มากเหมือนกัน แต่ถึงยังไง ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเราหรอก นักบวชผู้นี้มีอานุภาพมากจริงๆ แม้แต่เทพยดาทุกชั้นฟ้ายังผลัดเปลี่ยนกันมาเฝ้าฟังธรรมกันทุกคืน แต่ถึงจะมีฤทธิ์มากขนาดไหน ก็ยังไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนกับเรา ฝนตกหนักจนน้ำท่วมไปหมด นักบวชนั่นถูกกระแสน้ำพัดจมหายไปแล้วละมั้ง
ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ดูโน่นสิ
นักบวชเนี่ย มีอานุภาพถึงขนาดนี้เชียวเหรอ แต่ถึงยังไง ก็ไม่ใช่พระอรหันต์เหมือนเราหรอก
ชฎิลนี้ทะนงตัวคิดว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ ช่างดื้อดึงยิ่งนัก อุรุเวลกัสสปะ ทางปฏิบัติของท่าน ไม่ใช่ทางแห่งมรรคผล ทำไมถึงถือตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ ท่านหลอกตัวเองแล้ว ยังหลอกผู้อื่นต่อไปอีก ถ้าท่านละความถือตัว และปฏิบัติตามคำสอนของเรา ท่านจะได้เป็นพระอรหันต์ในไม่ช้า
โอ้ ข้าพระองค์สำนึกแล้ว ขอพระพุทธองค์อนุญาตให้ข้าพระองค์ได้บรรพชาและสั่งสอนธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด
ท่านเป็นอาจารย์เจ้าสำนักที่ยิ่งใหญ่ มีบริวารมากมาย ท่านจงไปบอกให้บริวารของท่านทราบทั่วกันก่อนเถิด
เอ๊ะ นี่มันเป็นชุดและเครื่องบูชาไฟลอยมาจากต้นแม่น้ำ พี่อุรุเวละกับพี่นาทีกัสสปะตั้งอาสมอยู่เหนือเราขึ้นไปนี่นา ต้องเกิดอะไรขึ้นกับพี่ทั้งสองแน่เลย พี่อุรุเวละ พี่นาที
น้องขยา ตอนนี้พี่ทั้งสองเห็นหนทางแห่งธรรมแล้ว เจ้าจงรีบพาบริวารทั้ง200 คน มาเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้ชี้ทางสว่างเร็วๆเถอะ
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สิ่งทั้งปวงนั้นเป็นของร้อน เกิดขึ้นจากสัมผัสของตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อสัมผัสเกิด อารมณ์ต่างๆก็เกิด จะเป็นสุขก็ดี จะเป็นทุกข์ก็ดี หรือไม่ใช่สุข ไม่ใช่ทุกข์ก็ดี เพราะไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ ร้อนเพราะความเกิดเพราะความแก่เพราะความตาย ร้อนเพราะความโศกเศร้าเพราะความทุกข์เพราะความเสียใจเพราะความคับแค้นใจ อริยสาวกผู้ได้สดับและเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่ายในความรู้สึก ในอารมณ์เหล่านั้น เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น โอ้โหพระพุทธองค์เสด็จมาประทับอยู่ที่นั่นเอง เมื่อครั้งที่เรายังเป็นขัตติยกุมาร เราได้ตั้งความปรารถนาไว้5ประการคือ 1. ให้ได้เป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธ 2. ขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จมายังแว่นแคว้นของเราก่อน 3. ขอให้เราได้เข้าไปนั่งใกล้พระพุทธองค์ 4. ขอให้พระพุทธองค์แสดงธรรมแก่เรา 5. ขอให้เราเข้าถึงพระธรรมพระพุทธองค์ และตอนนี้ความปรารถนาของเราใกล้จะสมหวังแล้ว <laughs> พวกท่านตามเราเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยกันเถอะ เราจะขอให้ท่านแสดงธรรมโปรด ทานคือการให้ มีอภัยทานเป็นเลิศ ผู้ที่บำเพ็ญอยู่เป็นนิจ ย่อมเป็นผู้อ่อนโยนสำรวมเยือกเย็น เพราะได้ละได้คลาย ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆและในตัวตน บัดนี้ ความปรารถนาของหม่อมฉันสำเร็จแล้วทุกประการ หม่อมฉันมีความเบิกบานในพระธรรมเทศนายิ่งนัก พรุ่งนี้เช้าขออาราธนาพระพุทธองค์และภิกษุสาวกทั้งหมดไปฉันภัตตาหารที่พระราชวังด้วยเถิด สวนลัทธิวันที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นั้น ห่างไกลจากเมือง ผู้ที่มีศรัทธาเดินทางไปไม่ค่อยสะดวก หม่อมฉันขอถวายพระราชอุทยานเวรุวันให้เป็นพระอาราม เพราะเป็นป่าไผ่ร่มรื่น สถานที่ก็กว้างใหญ่ไม่ห่างไกลจากเมือง แต่เป็นที่มีความสงบร่มรื่น ขอพระพุทธองค์ทรงอนุญาตให้หม่อมฉันได้สร้างพระอารามที่นั่นถวายด้วยเถิด
โอ้ นี่หรือวัดพระเวฬุวัน นับว่าเป็นการวางรากฐานพระพุทธศาสนา ลงสู่พื้นพระสุธาตั้งแต่บัดนี้แล้ว นับแต่เราพระอัสสชิได้จากพระพุทธองค์ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อออกเผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็ไม่ได้พบกับพระพุทธองค์อีกเลย โอปติสสะ ดูละครไม่สนุกหรือไงอ่ะที่ได้ทำหน้าเฉยเมยไร้ความรู้สึกอย่างเงี้ย
ถามตัวท่านเองก่อนเถอะโกลิตะ หน้าท่านก็ไร้ความรู้สึกเหมือนกันนั่นแหละ
ทั้งคนแสดงและคนดูต่างก็มีอายุไม่เกิน100 ปีเดี๋ยวก็ตายกันหมดแล้ว เรามัวแต่ดูการละเล่นหาความสุขสำราญไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอ่ะ ควรจะรีบขวนขวายหาทางหลุดพ้นจากทุกข์ดีกว่า
เราเองก็คิดอย่างนี้เหมือนกัน เอาอย่างนี้นะ เราลองไปฝากตัวเป็นศิษย์ตามสำนักอาจารย์กันไหมล่ะ
ท่านว่าสำนักไหนอาจารย์คนใดถึงจะดีล่ะ
เวลานี้มีลัทธิต่างๆอยู่มากมาย แต่เราน่าจะเลือกไปเป็นศิษย์ที่สำนักอาจารย์สัญชัยปริพาชกเพราะเป็นสำนักใหญ่มีคนเคารพนับถือมาก อยู่ในกรุงราชคฤห์แค่นี้เอง
นอกจากเราสองคนแล้วต้องชวนบริวารของพวกเราไปฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยนะ
ตกลงพรุ่งนี้ไปกันเลย เราสองคนศึกษาอยู่กับท่านอาจารย์จนท่านหมดสิ้นความรู้แล้ว
นั่นสิ ที่สำคัญลัทธิของท่านอาจารย์ก็ไม่ใช่ทางหลุดพ้นอย่างที่ต้องการเลย
ถ้าอย่างนั้นเราต้องแสวงหาอาจารย์คนใหม่สำนักใหม่ต่อไปอีก
เราสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันมานานแล้ว เรามาสัญญากันดีกว่า ว่าต่อไปถ้าใครพบทางหลุดพ้นจากทุกข์ก่อนต้องบอกกันให้รู้ด้วยนะ
ตกลง นักบวชผู้นี้ มีกิริยาน่าเลื่อมใส ไม่เหมือนนักบวชอื่นๆที่เคยเห็นมาก่อน เราต้องถือโอกาสนี้เข้าไปจัดอาสนะถวายและปรนนิบัติ รอให้ท่านฉันเสร็จจึงค่อยสอบถามว่าเป็นนักบวชสำนักไหนถ้าจะดี ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะแต่บางทีก็มีคนเรียกว่าสารีบุตร เพราะแม่ของข้าพเจ้าชื่อนางสาลี ข้าพเจ้าขอถามท่านนักบวชสักนิดว่า ท่านบวชอยู่สำนักไหน ใครเป็นอาจารย์ของท่าน และท่านชอบใจธรรมหรือคำสอนของผู้ใด
อาตมามีนามว่าพระอัสสชิ พระพุทธองค์ผู้ออกบวชจากศากยวงศ์ เป็นศาสดาของอาตมา อาตมาเป็นสาวกและชอบใจธรรมของพระพุทธองค์
แล้วพระศาสดาของท่านสอนธรรมอย่างไรบ้าง
อาตมาเพิ่งบวชได้ไม่นานนัก ไม่สามารถแสดงธรรมที่ลึกซึ้งแก่ท่านได้ แต่จะขอกล่าวให้ท่านฟังโดยย่อ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดา ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น โอ้ อุปติสสะ แค่ท่านนำคำพูดไม่กี่ประโยคมาบอกต่อแก่เรา เราก็เห็นธรรมแล้ว
รีบไปชักชวนท่านอาจารย์สัญชัยไปสำนักพระศาสดาของพระอัสสชิกันเถอะ
พวกเจ้าว่าในโลกนี้มีคนฉลาดหรือคนโง่มากกว่ากัน
คนโง่มากกว่าสิท่านอาจารย์
ถ้าอย่างนั้น คนฉลาดก็จงไปสำนักของพระสมณโคดมนั่นเถอะ เราจะขออยู่ต้อนรับคนโง่ที่สำนักของเรานี่แหละ
ภิกษุทั้งหลาย สองสหายที่กำลังเดินเข้ามานั้น คือคู่อัครสาวกของเรา ผู้ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมบูรณ์แล้ว คือผู้เจริญสติรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆอยู่โดยตลอด เมื่อเห็นการเกิด การดับตามธรรมดาของอารมณ์เหล่านั้น ย่อมเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายความยึดติด เมื่อคลายความยึดติด จิตก็หลุดพ้น
บรรดาบริวารของสองสหาย เมื่อได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์จบ ก็บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมด เว้นแต่อุปติสสะกับโกลิตะเท่านั้น ที่ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ เพราะอัครสาวกทั้งสองมีญาณบารมี และภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่ ไม่เชื่ออะไรโดยง่าย จึงไม่สำเร็จได้โดยฉับพลัน
บัดนี้ท่านทั้งสองอยู่ในเพศบรรพชิตแล้ว เราขอบัญญัตินามตามชื่ออันเป็นมงคลของมารดาว่า พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ